ครับ สวัสดีครับ สวัสดีด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ อีซ้าย Studio ครับ จัดไปครับวันนี้ ยังไงดีพรีวิวก่อนเกมนะวันนี้จัดครับกับศึกจะบอกว่าแดงเดือดทำไมโลโก้มันขึ้นสลับด้านมา <laughs> ตามจริงแมนยูเป็นเจ้าบ้านนะแม่เลือกภาพผิดซะกันครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูพรีวิวก่อนเกมสำหรับอีกหนึ่งคู่ที่เตะในคืนวันจันทร์ที่ต้องหลีกทางให้พี่ๆหลายๆคนถามเข้ามาเอ้ยพี่ทำไมแมนยูมันไปเตะคืนวันจันทร์เราไม่ได้เล่นกลางสัปดาห์ไง เพื่อนๆพี่ๆเขาเล่นกลางสัปดาห์พรีเมียร์ลีกเขาจัดโปรแกรมเราก็เนี่ยครับตี 3ครับคืนนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับในช่วงบรรยายสดก็สามารถติดตามได้เช่นเคยครับเดี๋ยววันนี้เรามาดูความพร้อมของทั้งสองทีมครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านเจอกับทางเอฟเวอร์ตันนะครับซึ่งสถานการณ์ของทางเจ้าบ้านเองแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองจะบอกว่าก็ไม่ถึงกับ 100% ขนาดนั้นครับเพราะว่านักเตะเองก็มีปัญหาอาการบาดเจ็บโดยเฉพาะกองหลังตัวสำคัญที่ในช่วงหลังเนี่ยถือว่าทำผลงานได้ค่อนข้างดีแล้วก็เป็นเดอะแบกของทีมไม่ว่าจะเป็นเกมรับหรือเกมรุกนั่นก็ถือทางแฮร์รี่แม็กควายนะมีปัญหาอาการบาดเจ็บอยู่แล้วก็เคสของทางมาเตอัสคุนย่าเนี่ยคือล่าสุดเช็คของทาง Official สโมสรน่าจะเป็นสิทธิ์เช็คฟิตโอกาสที่จะได้ลงยังมีครับแต่เบนจามินเชสโกไม่ได้ลงแน่นอนเพราะว่าเบนจามินเชสโกมีปัญหาอาการบาดเจ็บซึ่ง 11 รายชื่อผู้เล่นตัวจริงของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่จะลงเนี่ยผู้รักษาประตูเซเนอร์เลมแมนอยู่แล้ว3เซนเตอร์มีมาไทเดริกเรนี่โยโรหรือแม้กระทั่งลุคชอเนี่ยยืนพื้นอยู่แล้วครับเซตนี้ถือว่าในช่วงหลังได้ลงอย่างต่อเนื่องอาจจะมีสอดแทรกอย่างนาเซอร์มาซาอุยที่ไปเล่นเป็นฟูลแบ็กฝั่งขวาส่วน4ตัวกลางครับบูโน่เฟอร์นันเดสคาเซมิโร่ด้านซ้ายแพทริกดอกูด้านขวาอามัดเดียโรส่วน3ตัวหน้าพอไม่มีเชสโก้ในจัดง่ายเลยครับเพราะว่าทางรูเบนอาโมริมในช่วงหลังก็เลือกใช้เมสันเมาส์ยืนเป็นซะส่วนใหญ่แล้วก็กับมาเตอัสคุนย่าหรือเอมโบโมคือ3ตัวเนี้ย สลับกันครับบางวันก็เอาคุนย่าไปเล่นเป็น false nine บางวันก็เอาเอมโบโมไปเล่นซ้ายบ้างเล่นขวาบ้างเมสันเมาส์ยืนกลางยืนเป็นหน้าต่ำบ้างก็อยู่ที่แท็กติกของทางรูเบนอาโมริมว่าจะเลือกแบบไหนแต่โดยพื้นเนี่ยคือ 3-4-2-1 แน่ๆอยู่แล้วครับสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดส่วนของทางฝั่งเอเวอร์ตันเองเนี่ยต้องใช้คำว่าผลงานในช่วงหลังของทางเอเวอร์ตันถือว่าเป็นผลงานที่ไม่ขี้เหร่เลยครับพวกเขา5นัดหลังสุดไอ้6นัดหลังสุดเลยก็ได้ครับพวกเขาชนะได้2เสมอ2แพ้2ซึ่งไอ้2นัดที่แพ้เนี่ยเขาแพ้ให้กับสเปอร์แล้วก็ทางแมนเชสเตอร์ซิตี้2นัดที่ชนะล่าสุดก่อนหน้านี้เสมอซันเดอร์แลนด์แล้วล่าสุดเลยเพียวๆเดวิสมอยพาทัพทอฟฟี่เอาชนะทางฟูลแลมไปได้ซึ่งด้วยตัวผู้เล่นของเอเวอร์ตันนะเวลานี้เนี่ยเรื่องปัญหาอาการบาดเจ็บก็ยังเป็นตัวเดิมก็คือจอรัดเบดเวดกับทางนาธานปีเตอร์เซนก็คือเป็นเกมรับแต่เจ็บจนลืมไปแล้วอันนี้นะก็เหมือนของทางสเปอร์ครับเจ็บจนลืมไปละตัวหลักๆที่น่าจะลงของทางเอเวอร์ตันเองผู้รักษาประตูนี่สายเก่าครับจอร์แดนพิกฟอร์ดมักจะเล่นดีวันเจอแมนยูใช้ก็ว่าอย่างนี้เลยนะ เจอทีมอื่นเนี่ยอาจมีเบอร์พอเจอแมนยูนี่เหนียวนักแหละคู่เซนเตอร์ครับไมเคิลคีนยืนคู่กับทาคอฟสกี้ครับสาย heavy ด้านซ้ายมาโคเลนโกด้านขวาเป็นทางตัว น่าจะเลือกใช้เป็นเซตที่เป็นของโอไบรอันถูกไหมส่วน 3 ตัวกลางมี โบนุ่มมีกานาเกดูเบอรี่ฮอลเนี่ยในช่วงหลังเนี่ยเดวิสมอยเองแกปรับดูเบอรี่ฮอลไม่ได้เป็น playmaker แล้วนะแกจะปรับทางดูเบอรี่ฮอลมาเล่นเหมือนเป็น stopper พอตอนหลังเนี่ยเอเวอร์ตันมีความเป็น 4-3-3 แต่เป็น 4-3-3 ที่ใช้ stopper ยืน 2 ตัวแล้วกาน่าเกครับเป็นตัวใส่ถือว่าในช่วงหลังก็ถือทำผลงานได้ค่อนข้างดีส่วน 3 เกมรุกครับไม่ว่าจะเป็นทาง NDI เอ่ยกองหน้าตัวเป้าอย่างแบร์รี่หรือแม้กระทั่งเบโต้รวมถึงพ่อหนุ่มหมัดเมาอย่างแจ็คกีริดครับด้วยรายละเอียดของตัวผู้เล่นรวมถึงสภาพความพร้อมของทีมเนี่ยสถานการณ์ในฤดูกาลนี้เนี่ยกลายเป็นว่าสถานการณ์ไม่ได้แตกต่างกันเท่าไหร่ครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกวันนี้พวกเขาเตะ 11 นัดมี 18 คะแนนอยู่อันดับที่ 10 ส่วนทางเอเวอร์ตันนะอยู่อันดับ 13 เตะ 11 นัดมี 15 คะแนนซึ่งคะแนนห่างกันแค่ 3 คะแนนแล้วลูกได้เสียห่างกันลูกเดียวด้วยนั่นหมายความว่าถ้าเอเวอร์ตันชนะได้เนี่ยเอเวอร์ตันจะขยับตัวเองขึ้นมาอยู่อันดับ 10 แทนแมนยูทันทีนะครับพอมันเป็นอย่างนั้นเนี่ยด้วยคือถ้าเรามาดูเรื่องแท็กติกเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าฟุตบอลของเอเวอร์ตันเป็นฟุตบอลที่เล่นได้ด้วยค่อนข้างยากโดยเฉพาะในฤดูกาลนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองต้องเป็นฝ่ายครองบอลนั่นคือจุด เสียและข้อเสียเปรียบของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงหลังเพราะอะไรเพราะพอแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องเป็นฝ่ายครองบอลแล้วเอเวอร์ตันเป็นฝ่ายตั้งรับแล้วสวนเนี่ย character ของฟุตบอลของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในหลายๆนัดครับที่พวกเขาเสียประตูหรือแม้กระทั่งเสียสมาธิมักมาจากการ set up หรือ build up ของระบบด้วยตัวเองอันนี้เนี่ยคือจุดสำคัญแล้วอย่าลืมว่า5 นัดหลังสุดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่เสียประตูแค่นัดเดียวคือนัดที่เจอกับซันเดอร์แลนด์หลังจากนั้นยูไนเต็ดเสียหมดล่าสุดเสียให้สเปอร์2ลูกก่อนหน้านี้เสียให้ฟอเรสต์2ลูกก่อนหน้านี้เสียให้ไบรตัน2ลูกคือเฉลี่ยต่อนัดเนี่ยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยเสียระดับ2ลูกขึ้นทั้งหมดนะในช่วง5นัดหลังสุดนัดที่เจอเบรนท์ฟอร์ดนี่หนักเลยเสีย3ลูกพอมันเป็นอย่างเงี้ยพอดูจากรายละเอียดเราก็จะเห็นค่อนข้างชัดเจนว่านัดนี้ไม่ใช่นัดที่ง่ายสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพราะด้วย character ฟุตบอลของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในการเล่นระบบ 4-3-4-2-1 มิดฟิลด์ตัวกลางอย่างคาเซมิโร่เอยบูโน่เฟอร์นันเดสเนี่ยคือถามว่าคาเซมิโร่เนี่ยพอโอเคได้สภาพร่างกายครับแต่บูโน่เองอย่าลืมว่าเพิ่งไปเล่นฟีฟ่าเดย์น่าจะโดนเข็นลงแต่ การยืนระยะ 90 นาทีกับการบิวอัพด้วยระบบของตัวเองมันคือจุดที่ทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมักประสบปัญหาในช่วงท้ายเกมหลังจาก 60 นาทีไปเนี่ย สภาพร่างกายเราจะเห็นว่าคาเซมิโร่ไม่สามารถยืนระยะครบ 90 นาทีได้บูโน่ เฟอร์นันเดสอยู่ในตำแหน่งที่ไม่เหมาะไม่ควรหรือแม้กระทั่งฟูลแบ็กซ้ายขวาที่ยัง เขาเรียกว่าไม่สามารถคาดการณ์ได้ ส่วนตัวสำรองนี่ไม่ต้องพูดถึงครับ อูกาเต้เองในช่วงหลังเนี่ยโดนตำหนิค่อนข้างเยอะเพราะผลงานโดยส่วนตัวของทางอูกาเต้ก็ drop ลงไปค่อนข้างเยอะ ส่วนเอเวอร์ตันเป็นทีมที่ยื้อโดยสุดใจอยู่แล้วครับ ด้วย character ฟุตบอลเข้าหนัก เข้าแรงเล่นรัดกุมและที่สำคัญเอเวอร์ตันวันนี้พวกเขายืน stopper 2 ตัวธรรมชาติ แล้วในช่วงเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมา ทีมที่ยืน stopper 2 ตัวธรรมชาติทำผลงานได้ดีเกือบจะทุกทีม วันนี้นะถือว่าถ้ามองอย่างเป็นกลางจริง ๆ ไม่คิดอะไรเยอะเนี่ย โอกาสที่จะจบเสมอถือว่าไม่เสียหายสำหรับทางเจ้าบ้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพราะว่าถ้านัดนี้เสมอได้ จะเป็นการไม่แพ้สำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนัดที่ 6 ติดต่อกันจะเป็นการชนะ 3 เสมอ 3 ถามว่าถ้าเลือกผู้ชนะมันเลือกยากจริง ๆ ครับ เพราะอย่าลืมว่าเอเวอร์ตันชุดนี้โดยเฉพาะแผงมิดฟิลด์การเล่นฟุตบอล fast break ไม่ว่าจะเป็นแจ็คเกลิตหรือ EDI ไม่ขี้เหร่เลยนะเดวิสมอยได้แจ็คกิลิตมามันส่งเสริมให้ทาง NDI แล้วกองหน้าตัวเป้าอย่างแบรี่ที่แข็งแรงและตัวใหญ่ คือเอเวอร์ตันคล้ายๆคริสตัลพาเลซตรงที่ว่า พวกเขาใช้ริมเส้นที่เป็นริมเส้นมีเปอร์เซ็นต์การแอสซิสต์สูง และใช้กองหน้าตัวเป้าตัวใหญ่ ซึ่งแมนยูเองไม่ชอบนะครับ เพราะอย่าลืมว่ามาไทเดลิกหรือแมเลนนี่โยโรเนี่ย แรงปะทะกับส่วนสูงมันเจอกับพวกใหญ่ ๆ อย่างพวกเบโต้พวกแบรี่เนี่ย อาการออกได้ครับ ส่วนเกมรับของเอเวอร์ตันก็ต้องภาวนาให้ผีออก เพราะว่าถ้าผีเข้านี่ก็เหนื่อย เพราะทาคอฟสกี้กับไมเคิลคีนนะเรารู้อยู่แล้วครับว่าแล้วแต่วัน วันที่เล่นดีก็เล่นดีชิบหาย แต่วันที่รั่วก็รั่วจับใจ <laughs> ถูกไหมเออก็ถือว่าคู่นี้ค่อนข้างสูสี ถ้าดูจากฟอร์มจริงๆเนี่ยโอกาสที่จะจบด้วยเสมอมีสูงครับ คู่นี้ฟันธงยังเป็นกลาง ใช้คำว่ากลางโอลด์แทฟฟอร์ดโอกาสที่จะจบเสมอมีสูง นั้นแปลว่าทุกคนรู้แล้วว่าถ้าจะเลือกเชียร์ให้เลือกเชียร์ใคร เดี๋ยวเจอกันในช่วงตี 3ครับ บรรยายสดจะได้รู้กันว่าสุดท้ายแล้วแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะสามารถเก็บชัยชนะหรือไม่แพ้ 6 นัดติดได้ หรืออดีตผู้จัดการทีมอย่างเดวิสมอยจะมาร้างบางปีศาจแดงคาโอลด์แทฟฟอร์ด เจอกันไปในช่วงตี 3ครับสำหรับวันนี้ไปแล้วจ้ะ สวัสดีครับผม